สวัสดีครับวันนี้พบผม FRAME KunG นาย FRAME KunG ครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Edition เวอร์ชัน 0.16.1 นะครับวันนี้เราก็อยู่กับใครครับใครเอ่ย
Mr. Beast MC Casting Game ครับ และวันนี้เราก็มาเล่น map ที่ชื่อว่า The Huge Maze หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือ
คืออะไรครับ
เขาวงกตอันแสนยิ่งใหญ่
โอ้โหน่ากลัวมากเลยครับมา
ดูครับจากด้านหลังครับแม่งโคตรใหญ่เลย
พร้อมยังครับ
โอเคครับ พร้อมแล้วครับ ขอเปลี่ยนเป็น
เป็น
บุคคลที่หนึ่งก่อน
หน้าจอธรรมดาก่อนนะครับ
ใช่ ไม่งั้นแม่งเดินยากมากเลย
สกินได้ไหมเนี่ยโอ้โห
ได้สิ โอเคครับ
skin คุณมิสเตอร์บีทนี่ก็คือผมทำให้เขานะครับนะ
ครับ แล้วก็ตาเหมือนกันมากเลยสีเดียวกัน โอเค
ในของมีอะไรบ้างเลยครับ
ครับเอาแอป
อธิบายหน่อยครับ
เปิลทอง10 ลูกก็พอนะครับเผื่อมันตายแล้วมันจะอันนั้นครับ
ลูกเหรอครับ โอเคครับ enchant ด้วยไหมครับ
ส่วนอัน enchant เอา5 ลูกครับ
โอเคครับ enchant 5 ลูก แล้วก็ธรรมดา10 ลูกใช่ไหมครับ
yes ส่วนอาหารปกติก็เลือกอันไหนไปก็ได้หนึ่ง stack
อ๋อถ้างั้นขอ แอปเปิลทอง enchant นะครับ
โทษทีมั่ว
มั่วแล้ว เอาอะไรดีวะเอาแครอทแล้วกันเราจะเป็นกระต่ายนะครับ
เราจะกินเนื้อหมู
โอเค
โอเคครับ ใช่
โอเค
ทำไมมันคนกวนเยอะจังเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงต่อครับ
นอนก่อนนอนก่อน
นอนใช่ไหมครับโอเค
ใช่
save ใช่ไหมครับ save
ใช่แล้ว
เรามา save กันนะครับ
แต่ มา save ให้อยู่แล้วล่ะ โอเค เรามานอนกันเถอะ
โอเคครับก็
โอเคตื่นแล้ว
สว่างแล้วครับ
ได้เวลา
ไปทางไหนครับ
บุย แล้วแต่รู้เจอรูไหนก็เข้าไปเลย
อ๋อโอเคโอเค เราจะตามคุณมิสเตอร์บีทไปนะครับ
อย่าตามสิเว้ย
ถ้างั้นเราจะไปเองนะครับ
โอ้โห ทั้งแคบทั้งลึก
โอ้โหเจอทางยอดมากครับไปได้นิดเดียว
งงแดกเลยจังหวะนี้
ฮะเราจะตามชื่อคุณมิสเตอร์บีทนะครับ
ดูซิเฟรมอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงปอน
แล้วก็ทางตันนะครับ
อย่าเปิด เปิดหาห้อง
โอ้โหเจอทางออกแล้วครับสุดยอดมากเลยโอ้โห
ออกไปทางเดิมใช่ไหม
ไม่เว้ยทางใหม่อยู่
อ่า
เ
มีท่านยังไงวะ
เฮ้
เราต้องไปทางนี้ครับ
ย ใช่
ก็เดินเดิน มีทางไปไหมไม่มีเราก็เดินกลับนะครับ
โอ้ยแหลกแหลกชั่ววูบ
เราจะเดินอ้อมไหมเนี่ย เดี๋ยวเราหาทางเข้าใหม่นะครับ
แม่ เวรกรรม
เดินตรงไป ชื่อคุณมิสเตอร์บีทเนี่ยอยู่ไหน
อยู่ค่อนข้างที่จะไกลเลย
เดี๋ยวแล้ว เราจะไปหาคุณมิสเตอร์บีทนะครับ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมากครับเจอทางตัน
<laughs> อยู่ไหนวะ ทางไปต่อมันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห ข้างบนโคตรสูงสูงเหี้ยๆเลย
ใช่
มันจะมีทางออกไหมเนี่ย
ตกลงมานี่เกือบตายแน่นอน เอ้าอยู่เฉยๆ
แบบนี้คือให้เราหาทางออกใช่ไหมครับ
เจอทางออกแล้วครับออกมาทางเดิมด้วย
แบบนี้มีกฎว่าอะไรครับคุณมิสเตอร์บีท
<laughs> ไม่มีครับผมตั้งขึ้นมาเอง
โอ้โห
<laughs> ห้ามทำลายบล็อกแล้วกัน เดี๋ยวมันโกง
อ๋อโอเคเข้าใจครับ และเราเข้ามาในเขาวงกตเพื่ออะไรครับ
เพื่อหาทางออกครับมันจะมีชุดอะไรให้มาไฟกันอยู่ครับแล้ว
อ๋อครับโอเคครับเข้าใจแล้วครับ
ครับ
นี่ใกล้คุณมิสเตอร์บีทมากเลยนะครับเนี่ย
ครับผมกำลังหาทางใหม่ครับและทางนี้แม่งก็เป็นทางลวงครับ ชั่วร้ายมากเลยคนสร้างใช่
ทางตัน สงสัยต้องไปทางนี้ครับนะใกล้เจอคุณมิสเตอร์บีทแล้วนะครับ
ครับ
ได้แล้วเราก็ออกทางเดิมครับ เชี่ย
<laughs> โอ้ออกทางเดิม
ใกล้แล้วใกล้คุณมิสเตอร์บีทนะครับ
ผมนี่แหละเดินมาหาคุณไม่ใช่อะไร
เราจะไปตุยตูดคุณมิสเตอร์บีท
ผมนี่แหละจะมาตุยตูดคุณผมนี่อยู่ด้านหลังคุณแน่นอนเลย
เหรอเฮ้ยเหมือนจะใกล้กันนะเนี่ย แล้วก็เสือกไม่มี
ใช่ มันกำแพงกั้นเฉย
ไปทางไหนต่อวะ เราไปเราใช้ความรู้ทั่วไปนะครับ
ๆยันละในกะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตื้อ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 
ตุยตูดตุยตุยจะรีบไปไหน กลับมาก่อนรอด้วย
เอาเวรกรรมเออพอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รอด้วย
โอ้ยทำหาอะไรเนี่ย
ไม่เราจะตามคุณมิสเตอร์บีทไปนะครับ
ตามมาทำไม
ดูว่าคุณมิสเตอร์บีททำอะไรบ้างนะครับ
มั่วซั่วเฉยๆเดินไปมั่วหาทางออกอยู่เนี่ยทางออกทางเดิมนะไม่ใช่ทางใหม่
เดินไปเรื่อยๆครับ รู้สึกว่าจะพิ้วมากเลยนะครับคุณมิสเตอร์บีทคุณโกงหรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่ใช่ผิวครับแม่งแหลกครับเดินมั่วซั่วนั่นเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ไปไหนแล้วคุณเร็วมากครับรอผมด้วย
อยู่ที่ <laughs> เดินชนบล็อกไหนก็เลี้ยวบล็อกนั้นอะสายหน้าอยู่ตลอด
ทางไหนไปได้ไปหมดใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แล้วแต่อารมณ์
ใช่
ผมขอไปทางนี้และแล้วก็ทางเดิม
โอ้ ในว่าทางออกแมป หมายถึงทางออกเดิมอะไม่ใช่ทางออกใหม่ ผมมีความคิด
โห รู้สึกว่าเราจะเข้ามาลึกมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้ว และตอนนี้หลงแดก
และแล้วก็ทางตันนะครับ
ทางออกอยู่ไหนทางออกเดิมก็ยังดี
ไปรอด้วย ตัวเองรอเขาด้วยเขากลัวผี
ใครเป็นตัวเองคุณวะ
ตัวเอง
อ่า อ่า
เอ้ย
อ่า
อาพ่อมึงสิ
แรงหน่อยแรงอีกแรงอีก แรงอีก
โอ้ยแรงอีกหาอะไรไปเล่นการ์ดยูกิมึงเลยไป
คุณมิสเตอร์บีทรอผมด้วย
<laughs> ห้ามดูจอคนอื่นนะห้ามดูจอเขานะ
ไม่ได้หรอกครับ ถึงจะดูไปแม่งบล็อกก็เหมือนกันหมด ดูไงก็ไม่รู้
โอ้ รู้สึกว่าเราจะหนีคุณเฟรมพ้นแล้วนะครับ
เราจะไปตามอารมณ์ของเรานะครับ
ครับผมก็จะ
อารมณ์อยากไปทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับ
เฮ้ยมึงอย่าเอาเพลงมาเข้า <laughs> กู
ลืมให้เครดิต map นี้นะครับ
ครับ
map นี้เป็นของใครครับ
ไม่รู้ครับผมเอามาจาก MCPE ครับไม่ต้องใส่ครับ
อ๋อ คือ ก็เป็นแอป MCPE นะครับให้เครดิตเขาด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยว
เครดิตแอปนะครับ
ครับ
แอปนี้ก็ดีมากเลยนะครับมีทั้ง map มีทั้ง skin มีทั้งอะไรอีกมากมายเลยนะครับ
เอามาโกงได้ด้วย
โกงได้ด้วยนะครับ
<laughs>
นี่เป็นที่โปรดปรานของเรา เกมเมอร์นักโกง
ของผมไม่ใช่นักโกงนะผมเล่นด้วยฝีมือตลอดเวลา
อย่ามาโกหกครับคุณมิสเตอร์บีท
ฮะ
ผมรู้ว่าคุณแอบใช้เวลาเล่น Survival Game
เฮ้ย Survival Game ไม่ได้ใช้นอกจากจะเล่นออฟไลน์ ออนไลน์ไม่เคยใช้ออฟไลน์นี่ใช้บางครั้ง
ไม่ใช่ครับ
ใช่
ถ้าผมเป็นแอดมินผมจะแบนคุณ
<laughs> เรื่องของคุณ
โอเค
โอ้ยทางตันวิ่งกลับไปหาคุณเฟรมดีกว่า
ปอนบอลอยู่ใส่
อยู่ไหนวะ
โอ้ยทางตันอีกละชิบหายเลย
ไปไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ ผมตั้งไปแล้ว
เฮ้ย อยู่ไหนวะ คนสร้างแบบนี้ก็ทำเก่งๆเนาะ บ้านเขาเป็นเขาวงกตหรือไงวะเนี่ย
สงสัยเขาจะว่างมากนะครับเนี่ย
ใช่ทำกี่วันแล้วเนี่ย แค่ทำกำแพงสูงนี่มันก็ยากแล้วนะ
ถ้าทำคนเดียวผมก็ว่าถือว่าสุดยอดนะครับ
มันนานๆอ่ะ ถ้าทำสองคนมันก็โหดแล้ว
อาจจะทำหลายคน
ประมาณ5 คนขึ้นไปอ่ะ
ถ้าทำคนเดียวนี่ความคิดเหลือล้นครับตุยตูดกูทำไม
แอบ sorry
ไอ้
sorry เอ้ย
the fuck
เดี๋ยวตาย
ปอนลองดูปอน
ร้องเองห้ามเปิดเพลง ขึ้นเลย อย่าเป็นเกย์เหรอ
จะเอเล่นซ่อนแอบไหมเรา
ไม่เอา
แอบไหม
ไม่เอาไม่เอาอย่าเปลี่ยนเรื่องอันนี้มันแมปอันนั้นนะเว้ย
เดี๋ยว ผมไปซ่อนก่อนให้คุณหาผม
อย่าหาไม่เจอหรอก
ชาติจะหาพอ
อ๋อแล้วผมจะไม่ย่อให้เห็นชื่อก็ได้
นอกจากจะเปิดชื่อขนาดเปิดชื่อมันยังรู้สึกยากเลยนะ
จูเนียร์ทุบบล็อกเลย
เราจะไม่โกง
ไม่โกง
ไหนวะ
ใช้ MCP ทะลุบล็อกนี้
วิ่งแม่งเลย บินเอาซะเลย
ไปทางไหนดีครับ
อยู่ไหนวะ
ทางตันครับทางตัน
โอเคครับมีเสียงแทรกครับ
เฮ้ย เจอแล้วทางนี้มีอะไรบ้างครับ
โอ้ยทางตัน อยากเจอทางออกเดิมทางออกเดิมอยู่ไหนเราจะทำการบินโอ้บินไม่ขึ้น
เฮ้ยอย่าโกงเว้ย
บินไม่ได้
โอ้ไง พวกหญ้านี่มันขึ้นได้คงจะดีครับเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนจาก easy เป็น normal ดีกว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยหิวเลย
ปรับมีซอมบี้อะ
ไอ้ครั้ง ก็ปรับตั้งแต่เป็น easy อยู่แต่ว่า
ปรับแบบ hard
แมว hard เดี๋ยวตาย
กลางคืนเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น
ใกล้คุณมิสเตอร์บีแล้วนะครับเนี่ย
ไม่ครับนี่วันหนึ่งนี่จะเป็นประมาณ เรียกว่าอะไร
เฮ้ยคุณมิสเตอร์บีอยู่ไหน
วันหนึ่งประมาณ20 นาทีแล้วเราก็จะเล่นวันหนึ่งของ Minecraft แล้วกัน
เอ๊ะเอ้าไม่เจอนี่หว่า สงสัยอยู่แถวนี้
สวัสดี
ไงตุ้ย
ตีหาพ่อง <laughs> อย่าตีจะตาย
เอามาเลยเอามาเลย
ไปก่อนละเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยติด
ติดอะไร ตีดตีดตีด
เฮ้ย
ล้อเล่นเราขอโทษเราขอโทษ เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวแอปเปิลทองก็หมดใช้อย่างประหยัดหน่อยดิ
รู้สึกว่า หลอดอาหารเราจะไม่ลดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ไม่รู้เป็นไร
เราเป็นอมตะ
ตีกันวะ
ไม่ได้ตั้งใจจะตีกันหรอก มาทักทายเล่นเฉย
ทางตันอีกแล้ว
ๆเมื่อไหร่จะเจอทางออกวะปัญหา ทางออกเดิมก็ยังดี
ทางหน้า
ไปทางไหนดีวะ แมปเขาวงกตอยากเล่นก็ไปหาโหลดได้ใน MCPE นะครับ
แค่กดคำว่า puzzle แล้วก็ most download
โอเค
วงเล็บมั้ง
เฮ้ยเจอทางออกแล้วเนี่ย
เฮ้ย รอด้วย
กูโกหก
อ้าว
กูว่าไม่รู้
ดูหนังโป๊ไม่เจอ
เรา
เฮ้ย ทางออกอยู่ไหนเนาะเนี่ย
Hello Hello Mister Beast
ครับผม
ไหนวะ ทางตัน ต้องเดินกลับซะแล้ว
บอบ่เบิ่ง ร้อยร้อยร้อยเลย
ตอนอาหารลดแล้วแดก แครอท ช่วยได้ทุกสิ่ง
เสือกับกระต่าย <laughs> อันนี้กินแต่เนื้อ อันนั้นกินผัก
ถ้าเราลองใช้แบบ มุมมองที่สองจะเป็นยังไงวะ
อืม
ต้องลองครับต้องลอง
เรื่องของคุณครับ ผมจะไม่ลอง
มิสเตอร์บีทำไมไม่บินมิสเตอร์บี
ผมไม่อยากบินครับ
เราใช้มุมมองที่สองครับและแล้วแม่งก็เหี้ยเหมือนเดิม
<laughs> มุมมองที่สามนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย
ยิ่งหนักเลยครับ
อืม
เราขอเป็นมุมมองแรก
เปิดทำไมวะข้างล่างเนี่ย มันติดไหมวะ ไม่น่า
ไม่ติดถ้าเสียงเบา
อืม มันคงจะเบาให้หรอกเนาะ
มิสเตอร์บีทเจอทางออกแล้วเย้
เชื่อเอาควายละ
<laughs>
เพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้
โกหก
ชื่อว่าหน่อยกว่าตัวที่อันนั้นอยู่นะ
สัตว์เหมือนทางเดิมเลยวะ
เดินวนหลายรอบแล้วคิดว่า
ทางตัน
คุณเฟรมครับ
มา
เนี่ยลองร้องเพลง I have a pen อะไร
Hello Mister Beast อ้าวอยู่ไหนวะ จะรีบไปไหนเนี่ย
I know
รอ ด้วยรอด้วย
what bread to that's what so hard you let me jump
เฮ้ยมิสเตอร์บีท เอ้า
<laughs>
มึงไปไงเนี่ยมึงโกหกกูแล้วมั้งเนี่ย มึง warp ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ว่าแค่วิ่งไม่ให้วิ่งไปซิกแซกมั่วซั่วเฉย
แล้วแต่เจอทางไง
โอ้รู้สึกว่ามันหน้ามืดตามัวแล้วตอนนี้กลางเริ่มกลางคืนแล้ว
เออใช่ จอเริ่มมืด
อืม โชว์มาเนี่ย
ทางไหนดีวะ
น้ำมันน้ำมันอ๋อ
เอ้ย
ขาสั้นๆนึง
หรือว่าเราจะได้โกงวะเนี่ย
เป็น
ถ้าจะโกงก็โกงแบบว่าใครถึงไหนว่าใครใกล้ใกล้อัน ทางออกมากที่สุดแล้วกันเนาะ
เออใช่
แล้วก็เล่นใน part เดียวดีกว่าไม่ต้องมี part สองหรอกแค่ ถ้า
โอ้โหมืดแล้วเนี่ย
อืมถ้าตอนเช้าเราจะมาวัดเวลากันว่าใครเล่นอันนั้น
สวยแล้ว
ชีพไก่แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็โดน
สวยแล้วสวยแล้วมืดแล้ว
โอ้ยลงแต่นานแล้วที่คุณดิวเว้ย
เราน่าจะเอาทอสมาด้วยนะครับ
มันมีไหมเหรอมันมีด้วยเหรอ
อ๋อในกล่องอีกใบไง
ผู้บ้านเอาไปว่างไว้
แล้วมีด้วยเหรอ
น่าจะมั้ง
อ้าว
ถ้าจำไม่ผิด
ชิบหาย อืม
เว้ย
เฮ้ยเจอประตูลับชิง
เฮ้ยอย่ามาโกหกดิ
อ่ารู้เฉยเลย โอ้ยโคตรมืดจังหวะนี้
โอ้มืดสัสๆเลย
บิงเนตเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยมีตัวเกมไหมเนี่ย
เออ
ตัวเกมอะไร
เราจะตามชื่อของมิสเตอร์บีไปเท่านั้นนะครับนะ
ไอที่โหลดนะ โหลดไว้นะมีไหม
ไม่รู้
จะขอบูแม
ทางตัน
เมื่อวานลืมโหลดไหม
รู้เลยว่าทางตัน
น่าจะมีมั้ง
โอ้โหไหนดู brightness ก่อนนะครับ
ใช่ไหม
ปรับไงวะเนี่ย
ตาเรียง
ไม่รู้ลืมฮะ
อยู่ไหนว่า brightness
โอ้ยเหนื่อย
brightness อยู่ไหน
ว่างอยู่ไหม
Controller Plus อยู่ไหนว่า brightness ต้องไปปรับที่ไหนวะ
เราจะทำให้ตัวจูเนียร์ติดลิขสิทธิ์
โอ้โห brightness เต็ม100 แล้วนะครับ
เฮ้ยหยุดนะเว้ย เล่นคุยอะไรวะ
มืดสัส
ปีด โอเค
ๆเฮ้ย มืดที่เชี่ย
เนี่ยมาเปิดอะไรหน่อยวันนี้อีก
เราน่าจะทุบเตียงมาด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยถ้าทุบมันตายแล้วมันก็เกิดตรงนั้นดิ
อย่างน้อยก็ดี
จะได้เช้าไวๆอะไรประมาณนี้เหรอ จะเปิดดิวโด ดิวโด ดิวโดจีจาร์ดสมาร์ทโฟน
เอ้ยมืด มืดสัสๆเลย
เรามาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย โคตรงงจังหวะนี้
บินไหมเนี่ยเราจะบินไหม
ฮะ ไม่ได้เปิดเชดไม่ได้เปิดสูตรไว้
ครับ game mode
ครับเกมโหมดไม่ได้ไม่มีสูตร
เหรอ
ไม่ได้เปิดสูตร
ทำไมไม่เปิด
ไม่รู้เรื่องของกู
เว้ย
มืด มึงให้กูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ขอโทษ
ย้ายแมปเถอะ
คราวหน้าเราจะเล่น map ด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็น map อะไรนะครับก็แล้วแต่คุณมิสเตอร์บีทจะโหลดมานะครับฮะ
ครับผม
มันไม่ดังหรอกเนี่ย
ดิวนะไม่ห่วงหรอกไอ้ยานี่แหละข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย มืดมืดมืด
ห่วย
โอ้ดูแสง
โทรศัพท์มึงจะพังนะเว้ย
โอ้โหพระจันทร์เห็นครึ่งเสี้ยว
เราจะเงยหน้าเดินเราจะไม่เป็นสังคมก้มหน้า เราจะเงยหน้า
เราจะมองตรง เราเป็นคนมองไกล
มาตีตรงยาวๆครับ
เอ้ยมืดมืด ไม่เห็นเหี้ยอะไรแล้วเนี่ย มีแต่บล็อก โอ้โหเห็นชื่อมิสเตอร์บีทนะครับ
เดินมั่วนี่แหละ โอ้ยหลงแน่นอนจังหวะนี้ มัน
ใช่หลงชัวร์
หลงนานแล้วล่ะ
เราหลงแต่เข้ามาแล้วแหละครับ
ตั้งแต่หาทางออกเดิมไม่เจอแล้วล่ะหลงตอนนั้นนะ
เดี๋ยวหาเพลงก่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะ
เราน่าจะวาร์ปได้นะครับเนี่ย
ใช่นะ
ชนชนชน มืด
มอนเตอร์ไม่เห็นเกิดเลยวะ
กูต้องการความสว่าง
<laughs>
กูใช้สายตาเยอะมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวปรับให้ใช้เชดได้ดีกว่า ชั่วคราว
เราน่าจะเอา
ครับ
เราน่าจะเอาใน mission มาด้วยนั่นเนี่ย
เซต
มีไหมวะ
ศูนย์อ่ะคืออะไรอ่ะริวปรับตอนเช้ายังไงเซตอะไร
Set time
Set time
เซต
Set time 0ใช่ไหมคะ
มึงติดกันทำตีนอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ได้นะไม่ให้ติดกันนะ
มึงก็อ่านเดือนดี
โอ้โหครับ คุณจูเนียร์กำลังหาวิธีโกงความสว่างนะครับอ่ะ
Time set ไอ้เหี้ย
เออ time set กูลืมกูลืมกูลืม
เออ time set กูก็หลงกูก็หลงกูหลงนะ เซตศูนย์แม่งเลย
โอ้โห
มันเช้ายังวะ
สว่างแล้วนะครับ
เย่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เนี่ยโหลดมาเล่นว่ะ เฮ้ยมันใช้ศูนย์ได้ว่ะ
หมดจากไหนอ่ะ
ฮะ
เหี้ยโหลดมาเล่นว่ะ
ก็มันมีตั้งแต่16แล้วนี่ ใช่ไหมคุณเปรม
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวโหลดเล่นว่ะ
ถึงจะสว่างก็เท่าเดิมนะครับ
คุณชายคอมมันไม่ล็อก
แม่งลงตลอด
<laughs>
เดินกลับเดินกลับ
คุณดิวครับปิดเพลงหน่อยครับ
เนี่ย
ผมคิดว่ามันดังนะครับ
เฮ้ยกูปิดเพลงแล้วนะอย่ามาด่า
อ่ะกู
เออเท่านั้นแหละเออเปิดเท่านั้นก็ได้ถ้าอยากจะฟัง
เล่นสูตรกิ้วได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ทางนี้ไปได้ครับทางนี้
ลองกิ้วดิลองกิ้วดิ
โอ้โหใกล้คุณมิสเตอร์
สวัสดีครับ
เฮลโลสวัสดีครับ
กิ้วของอะไรอ่ะ
สวัสดีตีหับมึงเหรอ
ลองกิ้วดิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ลองใช้สูตรนี้
ลองกิ้วดิ
ใจเย็น
ครับ
ทับคิว
แบบไม่สนเรา PVP อย่างเดียว
เออ
และ
เฮีย
ทับคิวแล้วก็
เอ้ยแม่งฆ่ามึงไหมจูเนียร์ให้มันฆ่ามึงแล้วมึงจะ
จูเนียร์ทับคิวแล้วตามด้วย
เออจริงอ่ะ
เฮ้ยไม่เว้ย
ฆ่ากูสิ
เอาทับกิ้วดิ
ไม่ฆ่าเว้ย
ฆ่ากูดิ
เสกของให้มึงได้นะ
จูเนียร์
ฮะ
ทับคิวแล้วตามด้วย
แต่
ชื่อไอ้เฟรมนะ
<laughs> ไม่ชื่อตัวเองอ่ะดีที่สุดแล้ว
เฟรมมันจะตายทันทีเลย
เอ๊
เฮ้ยยาวเว้ย
รู้สึกว่าความจำแบตโทรศัพท์เหลือน้อยแล้วว่ะดูสิ
ดิวทับกิ้วครับ
เหลือเท่าไหร่อีก2 นาทีป่ะอีก2 นาทีเราจะรู้ผลนะครับว่าใครอยู่ใกล้เส้นชัยมากที่สุด
ดูยังไงวะ
เอาบินขึ้นไปไงแล้วก็ดู
อ๋อมันพับเกมโหมดได้ใช่ไหม
เออ เออโล
มันบล็อกคอมเมนต์ยังวะกลัวไหม
แล้วเราก็จะไปสู้กันเลยใช่ไหมครับ
มันมีแต่คอมมานด์ไม่ใช่เหรอ ไม่สู้
อ๋อไม่สู้ครับ
เพราะว่าไม่มีใครถึงไง
คือเราจะไปเราจะโกงใช่ไหมครับ
ไม่
แล้วไปตรงกลางไปเอาของ
มันความจำมันเออไม่ใช่เวลาเหลือ2 นาทีแล้ว
เวลาเหลือ2 นาทีใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เพื่ออะไร
โอเคงั้นก็ใช้เชสได้เดี๋ยวเปิดก่อน
อ๋อผมออกมาได้
ออกทางเก่าออกทางเก่าถ้าชนะมันจะมีหีบกับ
ชัยโย
enchant ไว้เต็มเลย โอเคครับ
แล้วแต่ครับ
มาดูกันครับว่าตอนนี้ผมจะเปิด chest แล้ว
แล้วแต่ครับผมออกมาแล้ว โอ้โหเราน่าจะเอาเข็มทิศมาด้วยนะครับเนี่ย
<laughs>
เข็มทิศแล้วก็กระดาษ
โทษทีไอลืม
นี่ไงครับมีทอสด้วยไอ้เชี่ย
<laughs>
ทอสกูเมาหมด ไม่แบ่ง
โอเคใครอยู่ใกล้ที่สุดเฟรมเอ๋ยอย่าย่อ
ใกล้อะไร
เอาเกมหมดสองไหม
ห้อง
โอ้โห
Center of
เชี่ยโคตรเยอะ
ไอ้เหี้ยไปเดียวเอง
ยังมองไม่เห็น
เอาไปดูว่า
ยังมองไม่เห็นนั้นเลยเนี่ย
ไอ้เนี่ยบินเหรอ
ดูอันนี้เฉยมึงดู
คาดอน แม่งก็สร้างหนังไป แบบใหม่
นี่
กูบินไม่ได้
จุดอันนี้ แล้วไอ้เฟรมอยู่ไหนเฟรมอยู่ไหน
อยู่ข้างนอก
เจอแล้ว ของเขา
โอ้โหมันจะหาทางออกง่าย
อยู่ประมาณดำๆเนี่ยนี่เนาะเขาอยู่ตรงนี้เนาะประมาณนี้เนาะ
อ๋อเจอมิสเตอร์บีนแล้วครับ
เออ
โคตรสูงไอ้เหี้ย
โอเคตามผมมา
ตามนะครับกูเข้าไม่ได้
นี่แหมรัดมาเลย
เหรอ เดินไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวตัดคลิปชั่วคราวครับ โอ้ยดูสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอรับ ขณะนี้เพื่อนผมเขากำลังเตรียมอะไรกันไม่รู้ game mode หนึ่งโอเค
มันก็บอกว่าให้นับ
เอากล่องข้าวออกมาชิ
แต่นี่มันให้นับ
ไหนวะแร่อยู่ไหนเอาไปเก็บฝั่งนู้นก่อน คุณเฟรมต้องการจะ enchant ของไหม enchant เกาะไหม
ไม่ต้อง
ไม่อะ เออก็ไม่เอ็นก็ไม่เอ็นวะ ไม่เอ็นก็ไม่เอ็น โอเค โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เช็คของทั้งหมดก่อนเผื่อพลาดอะไรไป
เดี๋ยว เอาของที่ไม่จำเป็นไว้ดีกว่า แป๊บนึงนะ
เฮ้ยเฟรมตีเขาไม่เข้าหรอก game mode อยู่
ของแม่งที่ไม่จำเป็นเอาไว้
โอเค game mode ศูนย์นะ โอเคคุณเฟรม
พร้อมยังคุณมิสเตอร์บีท
ไปไฟข้างนอกครับ
ข้างนอกใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว โอเคเริ่มตรงไหนเดี๋ยวเฟรมยืนอยู่ฝั่งนู้นเด้อ
โอเค
โอเคเดี๋ยว5 4
พิมพ์ด้วยพิมพ์เป็นอันนั้นขึ้นด้วย จะได้รู้
5 4
4 3
3
2
2 1 0เดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งเข้ามา
1 ลุย เอ้ย นี่ก็เป็น เทคนิคการโกงของผมนะครับเนี่ย
Help me please โอ้ยจิ้มทีเดียวแม่งจอหมุนลอยขึ้นข้างบนเลยเมื่อกี้
เอ้ย
โอ้โห
วันนี้เราจะมา PVP combo กับมิสเตอร์บีท MC Casting Game ครับ
กลัว แพ้อยู่เนี่ย เห็นไหมเลือดจะหมดแล้วเนี่ย
แดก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 
มันแดกตีอย่างเดียวเลย
มา ไอแดกใช่ไหมครับผมก็จะ combo เฮ้ย คุณมิสเตอร์บีทนี่เซียน PVP นะครับเนี่ย
เซียนหาเลยมึงตีกูรัวๆเลยเนี่ย
แต่ผมเซียนกว่านะครับ อยู่ไหนครับแม่งมืดอีกแล้ว
กดแล้วมันจอโยกไปด้วยไหม
มืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว
กดไปแล้วจอมันโยกไปด้วย
มาเลยคุณมิสเตอร์บีท
ระวังไอ้ creeper มาระเบิด
เอ๊ะ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน แล้วก็เดินหน้าลุยครับ
เออ
อยู่ไหนอยู่ไหนสัตว์แม่งมืดแดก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 
เออ
แดก
โอ้แดกอีกแล้วสายแดกอะฮะกินเก่งจัง
เอ้ย กูนี่มันสุดยอดแล้วแดกอย่างเดียวไม่สนเว้ย
ตีแล้วถอยเอาแม่ง
เออแม่งปิว เอ้ยอยู่ไหนวะแม่งมืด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 
โอ้ยเลือดกูไปหมดแล้วเดี๋ยวสังเกตดูซอมบี้ผมดีๆนะครับ
ไม่มีเดียวเว้ย
อ๋อไม่ใช่ <laughs> มันตั้งเป็นกูตั้งโหมดสูงไปเฉยๆเอ้ยตีติดขี้อย่างเดียวโดดตี
เฮ้ย เออ เออ เออ
แดกไอ้เปิ้ลแป๊บหนึ่ง
เออ เฮ้ยเดี๋ยว
จะตายเอา
อย่าเพิ่งแดกดิ
ตัวเองอะไรอย่าเพิ่งแดกมาอย่าเพิ่งตี โอ้เชิด
มา
เฮ้ยแม่งสเก
เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนเอ๊ะสเกลเหรอ
ล เดี๋ยวของเขาปิดซอมบี้ก่อนแป๊บหนึ่งใจเย็น
เอา จัดการมันเฮ้ยมันก็อันนี้ดิ
นะ เดี๋ยวเปลี่ยนปรับ
เลือดมันก็ไม่ลดดิ
เป็น easy ก็ได้ ให้มันง่ายลงหน่อย
ไม่เอา hard นี่แหละดีแล้ว
ไม่ได้ hard normal อยู่เมื่อกี้
เอา hard เอา hard
แล้วงั้นมึงก็ถอยไปก่อน
ไม่เว้ย
งั้นก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไร
เออ ยังไม่ตีเปลี่ยนเป็น hard ก่อนเขายังไม่ตีโอเคเขาถอยมาแล้ว
โอเค ระวังสเกลตีหลังเลยล่ะ
ไม่กลัว แค่เอาสัตว์ เดี๋ยวจัดการมันก่อน
จัดการใคร <laughs> โอเค
โอเค
มา3 2 1ยกที่2 two round โอ้แม่งเอ้ยมันแดกใหม่ด้วยเอ้ย
มา
holy shit
อย่าเพิ่งแดกเอ้ยเหี้ย creeper
เอ้ยโอ้เลือดลดไปเยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้ อยู่เฉยๆมีตัวเสือก
เกือบไม่รอดแล้วกู มา
ทางนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละเว้ยอย่าคิดว่าตัวเองจะไม่รอดสิ
เฮ้ยเดี๋ยวได้ของดีมาด้วย
เดี๋ยวห้ามใช้เว้ย
ได้ของดีมาด้วย
ห้ามใช้
มันได้อะไรมา
มันได้ธนูตอบจากสเกล
เออ
หมดแล้วเหรอ
ขอบคุณมากครับคุณสเกลยังไม่หมดหรอกมีตั้ง20มันให้มา
เฮีย
ตอนนี้เหลือ17
เชี่ย
เออ
โอ้ยตีรัวอย่างวะเมื่อกี้
เออ เอ้ยอยู่ไหนวะมืด
เราใช้ความมืดให้เป็นประโยชน์
เออเราก็ใช้ธนูให้เป็นประโยชน์นะครับ
หยิบประโยชน์มาจากความมืด อันนี้สายเวทปะทะสาย archer ตัวนี้ archer ปะทะอันนี้
เอ้ยไม่โดนเดี๋ยว เขา
เราจะใช้สูตรของฮังเกอร์เกมให้เป็นประโยชน์ ไม่ได้ช่วยเฮียเลย
ไม่ได้ใช้หรอก เอ้ย
โอ้ยธนูอีกแล้ว
เอ้ยเอาโดนมา
เฮ้ยอย่าเปิดเพลง
ลายหรือมาวะ
โดนมาแล้ว น่าจะมา
เอ้ย
<laughs> ไล่ตอน
เฮ้ย แล้ว เออ
มาฝากด้วยเจ้าเอ้ยอย่าเพิ่งยิงมา สกิ
เอ้ย เอ้ยโกงนี่หว่า
ไม่ได้โกงเขาเรียกว่าใช้กลยุทธ์
มึงเสก
มาเข้ามา
skeleton ออกมา
ไม่ได้เสกมันเกิดมาเองแล้วมันอยู่ใกล้เฟรมไง
แดกแดกแดก
บาง skeleton เพื่อนยิงซาสโล เฮีย
แดกแล้วก็ลุยต่อ
โดนยิงเสริมเนาะ
เฮ้ย
โอ้ยชิต โอ้ยชิต
เอ้ย
มึงอ่ะ
เอาโดนยิง
เอ้ย
เอา ไม่
เราจะฟันรัวๆเลยโอ้โห creeper ระเบิด
เอาเชี่ย ติดดินติดดิน
อ๋อตก เฮ้ยขอบคุณมากครับที่ช่วยผมขึ้นมา
โดนยิงซ้ำ
ไม่ใครเอาไข่สเตอร์มาไม่ปล่อย
โอ้ยเราไม่เป็นคนแบบนั้นเดี๋ยว
อย่ามืดสเกลไปฆ่าสเกลดิ แล้วกูก็จะฆ่ามึง
โดนยิงเสริม โอ้ยหนีแป๊บนึง
จะหนีไปไหน
หนีมานี่แหละเว้ย
อย่าไกลดิครับอย่าไกล
ไม่ได้ไกล ผมให้คุณเป็นโล่กันบังคลิปอันตัวเฮี้ยนั่นเฉย
เอ้ย เอ้ยซอมบี้
ซอมบี้ขอความช่วยเหลือหน่อยเอาชิบหายแล้ว
รอ
ชิบหายแล้วฝนตก
เฮ้ย
เพื่อเกิด
เหี้ยแม่งแหลกแน่นอนถ้าฝนตกเนี่ย
ม้ากระดูกขึ้นมานี่ โอ้โอ้โอ้เชิด
ยิ่งอัดคลิปด้วยนะเนี่ย
โอ้ยใครยิงกูเนี่ย
กูเนี่ยฟัน
ทั้งยิงทั้งฟันอะมาหมดละ
ยอดขอบคุณครับคุณสเกล
โอ้ยกูยอมแพ้ดีไหม <laughs> ไม่เป็นไรเลือดเพิ่มแล้ว
กล้าที่จะชนะมันไหม
แดกแดกแดก เออ
double hit
เออบวก
เฮ้ยเจอปราสาทว่ะ เจอปราสาทว่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
<laughs> กูโกหกมึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผู้ใดเป็นประสาท
เฮ้ย
ไปบอกมันทำไมเฮ้ย
อือหืออือหือ
เฟรมทำไมมันตีกูกระเด็นบ่อยยังวะ
ฝีมือไม่ธรรมดานะครับกูเอง
<laughs> กูเอง
มึงได้อัดคลิปลง YouTube ไหมจูเนียร์
ก็อัดอยู่นี่
มามามา
นี่ลอยลอยลอยเป็นไงล่ะลอยลอยลอย
ของมึงอะ
ฮะ
น้อยกว่าของมันตั้งเยอะ
จริงดิ มันโดมาใช่ไหม
เฮ้ยเราใช้ความฉลาดให้เป็นประโยชน์นะครับ
ไอ้แม่งแหกกฎกู
ไม่ได้แหกกูแหกเองเอ้ยเขาบอกว่ากฎมีไว้แหก
นะ
กูเลยจะ
มีแหกไว้ให้กด
มีแหกไว้ให้กด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงอย่า
มีแหกไว้ให้กดนะครับมีแหกไว้ให้กด อย่าเพิ่งแดกดิ
อย่าเพิ่งตีกู
ช่วยไม่ได้ ไม่มีสัจจะในหมู่โจรเอ้ยสงครามมันไม่มีการสต็อปด้วยเว้ย เข้ามาเข้ามาพวกนี้ตะบีด
โอ้ยเจ็บ โอ้ย
เยอะแยะ
หนีแม่งแล้ว
ตัวอะไรวะแม่ง
สเกลนั่นแหละ <laughs> แอบแป๊บอุ้ยชินมันยังโยตามมาอยู่
เฮ้ย
ซอมบี้ครับซอมบี้ตอดมาแล้ว เอาอย่ากินสิอย่ากินได้มาโอ้ยขอโทษทีคุณซอมบี้
ขอบคุณครับที่ช่วยผม แล้วผมก็จะไม่ไว้ชีวิตคุณ
โดนสเกลยิง
อือหือ
เอ้ยเอ้ย
เมื่อ
เอามาเลยเนี่ยเอา
เอ้ยเอ้ย
วัน
เอาแม่งตายทั้งคู่
คอมโบแม่งสุดยอดมาก
แอบแอบแอบ
เอ้ยเข้าเลยมันจะแดกแอปเปิ้ล
เอาละงั้นก็ฆ่าเลยเร็วเลยสวัสดีมีพี่ชุดเกราะทองอยู่ข้างๆคุณ
เฮ้ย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  เชี่ยแล้วตามกูมาเดี๋ยวเราต้องหมุนให้มัน
นี่คือเกย์กอดกันนะครับดูไว้ครับคุณผู้ชม มันทำอะไรค้างเวลาตีสิทำอะไร
เฮ้ย สัตว์เด้ง
เย่ผมชนะครับเอาไม่ได้เด้งเลย
แล้วกูขอมาแม่งกันเลย
เอ้เย่
เดี๋ยว
เย่โอ้เย่ชนะโว้ย
โอ้ไม่ เชี่ยแล้ว
ตื้อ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 
เวมมันเปิดเกมโหมดสู่กับมึง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอาละครับงานนี้ผมก็ชนะไปนะครับหรือว่าเอาเสมอดี
โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับชอบคลิปนี้คลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์และกด
ครับบ๊ายบายครับ
Subscribe ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบายเย้
บ๊ายบายเช่นกันเจอจีกริดครับผม
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't Take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?